สวัสดีครับผมสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ช่อง primepeach กันวันนี้ เราอยู่กันในเกม All Star นะครับผมกับกิลกาเมช7ดาวครับผมโอ้โหนี่คือ เพื่อนฉันเล่นมาได้นะครับผม ก็คือไปบ้าเกมเล่นกันนะครับก็คือผมไม่ได้เล่นนะ เพื่อนผมเล่นนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนอื่นก็จะโชว์ cosmetic นะครับโชว์ blessing ดินี่ดูค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับก็คือ มีเป็นเหมือนวิ่งไม่ได้วิ่งเลยกับปกติแต่ว่า สวยมากดูแบบความเป็นกระบองดิมันแบบเท่เกินนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับปึ๊บ ชึบชึบแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ training mode นะครับเพื่อนผมทำเป็นเวล175เรียบร้อยใช่ไหม ใช่แหละนั่นแหละนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับโอเคครับก็ <laughs> ดูเหมือนว่าตัวนี้จะมีเสียงพากย์ด้วยนะ มา ชึบมาแล้วนี่ไง วางเลยโอ้ พอวางก็จะเป็น ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นผู้ชายเหมือนกันนะครับมีกิลแมสยืนคู่กัน แคปเก็บไว้เลยปึ๊บ ปึงโอเค มา damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 35,900 นะครับเปิดมาวาง500 บาทนะครับวาง500แอนิเมชันการโจมตี
600 ครับพี่600
เอา600เอานั่นแหละนั่นแหละ แอนิเมนต์เหรอ นี่เลย
ก็เอามาให้มันตีไงจะได้ไม่ตาย
โอ้ อ้าววง ไม่เห็นตีเลย what เดี๋ยว อ๋อตั้ง your unit ไว้โทษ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 ตั้ง
ตีแล้ว
your unit ไว้ มา รอบนี้มาจริงละอุ้ย เป็น judge นะครับเป็น judge โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการมากๆอัพเลยครับผมก็
อ่าอันนี้ขั้นต่อไป
อุ้ย อัพ2ขั้น damage ขึ้น800,000นะก็คืออัพเท่าไหร่
ตอนนี้60,000 ขาย30,000 เออ
60,000 อัพ 60,000อัพ60,000 damage เป็น800,000เลยนะ860,000เลยนะอีกตัวหนึ่งยังไม่ตีนะอีกตัวหนึ่งที่ยืนข้างๆยังไม่ตี ก็ เป็นการยิงเอโนมาเอลิแบบมินิ
อันนี้ขั้นต่อไปยังไม่เปลี่ยนอะไรเพิ่ม damage เฉย
เพิ่ม damage
แล้วก็อันนี้ต่อไปเพิ่ม90,000อันนี้เปลี่ยนเอฟเฟกต์ละ
อุ้ย ตอนนี้เป็นอีกตัวหนึ่งมาโจมตีด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห เป็นการขำเป็นยิง Gate of Babylon ออกมาทั้งสองตัวนะครับผม นี่ โอ้โห เรียกว่าค่อนข้างบ้าเลยทีเดียวโอเคตอนนี้ก็ damage อยู่ที่6 ล้านนะครับ อัพต่อเลยครับต่อเลย
แป๊บนึง
โอเค ตอนนี้อัพทั้งหมดเท่าไหร่
อ่า แล้วอันนี้เพิ่มระยะเฉย อันนี้อัพทั้งหมด360,000
อุ้ย 360,000ได้ damage 6 ล้านค่อนข้างคุ้มเลย ตี6 วิแป๊บเดียว
เออ นี่เปลี่ยนแอนิเมชันละ
อัพต่อเปลี่ยนแอนิเมชัน
อันเนี้ย LE จะ180องศา LE คูณ
180 องศาก็คือครึ่งหนึ่งอุ้ย double เอดวาเอลิชนะครับผมโอ้โหเอฟเฟกต์เวอร์จัด กลายเป็น damage 80 ล้านนะครับ 80 ล้านแบบไม่ buff ด้วยซ้ำตีแค่ 12 วิเองนะครับ
ใช่12
เป็นครึ่งวงกลมนะครับไม่ใช่ LE นะอันนี้โอ้โหเวอร์จัด นะครับเรียกได้ว่า Impact Frame นี่มาเต็มเลย โอ้ แหลกแหลกแหลก อัพเท่าไหร่เนี่ยอัพขึ้น 80 ล้านเนี่ย
เอ่อ ฮะอันนี้ตอนนี้รวมทั้งหมดอัพ8 ล้านแล้ว
8 ล้าน 8 ล้านได้ damage 80 ล้านค่อนข้างคุ้มครับ อ่ะต่อไปเลยลุย
ขั้นต่อไปอีก10 ล้าน
อุ้ย10ล้าน
ตันละ
10 ล้านตันอยู่ที่200 ล้าน โอ้โห ค่อนข้างจะเบลมสปอต
มี skill กดด้วย
มา ที่กดเป็นนิวเคลียร์ผมตอนนี้ damage เพื่อนผมคือ0นะถ้าเกิดกดเข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้นมาดูกันดีกว่ามันทำ damage เท่าไหร่นะครับลุย
เอ้ยเปิด
cutscene
cutscene เปิด cutscene ก่อน
แป๊บนึงนะ cutscene เปิดละเปิดละ
อ่ะดู
อุ้ยมาแล้ว cutscene bug เยย เป็นการ combo เอโดมาเอลิชนะครับผมซึ่งตอนนี้จอ bug นะครับ เรียกได้ว่ากิลแมนตีอยู่มันก็เลยไม่เห็นกิลแมนไม่เป็นไรโอ้โห เวอร์เกิน โอ้ย มีหลายรอบเลยครับ scene นี้ครับค่อนข้าง จะแจ่มเลย โอเคเรียบร้อย cutscene จบ ไม่มี damage เดี๋ยว
damage ศูนย์
วัด
ไม่แต่ดูที่มอนอันนี้ damage จะเหลืออ๋อเฮ้ยทำไมเริ่มมันเหลือ 200วะ
มันลดเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไม่ครั้งที่ก่อนอันนี้ที่เราลองอ่ะมันเหลือ125
โอ้
แล้วทำไมครั้งนี้เหลือ200เอ้ยไม่เท่ากันอีก
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมีตัว element ตีไหมเนี่ย มา buff เดี๋ยวขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์
ไม่มีครับพี่
ไม่มีเหรอ
แป๊บนึง
มาเดี๋ยวไอดอลให้เลยมาถ้างั้น ปุ้มปุ้ม
เอ้ยใช้ cooler ข้าวนะครับ
โอ้ โอเค
เอ้ย มาเดี๋ยว buff เอา300ก่อนหรือว่า
มา ครับอ่ะ 250 250ก่อนมา250ครับ
250
buff 250ของไอ จะเป็น700 ล้านนะครับโอ้โหแรงจัดเลย นะครับ มาเดี๋ยว ขายไม่ได้ใช่ปะกิโลเมตร
ขายได้ขายได้
ขายได้ขายเลยขายเลย กิโลเมตรวางได้ตัวเดียวนะครับในเกมแล้วก็
ไม่ก็คูณสามดิคูณสามมันจะได้หมดที่เจ็ดที่เจ็ดเองไหมแป๊บนึงขอคำนวณ DPS ก่อน
ปึงหมดแล้ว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 
DPS อยู่ที่64 ล้าน
ครับดีเพจ 4 ล้าน
ตอน buff 210%
เรียกได้ว่าค่อนข้างแจ่มเลยทีเดียวนะครับ
นี่ buff 300เอ้ย
เอาฮะ
ฮะ ทำไมมันเท่ากันอ่ะมันตันเหรอ เฮ้ย
เอา เฮ้ย
เฮ้ยมัน buff มันตันแค่210หรอ
อันนี้ได้เอาขึ้นมา
ไม่ถึงกิลกาเมสอะเพราะว่าอันนี้มัน
อ่า โอ้ย
ไม่คือปกติตัวนี้มันจะ buff 300เปอร์ใช่ปะ
อ่าเข้าใจ
อ๋อไม่หรือว่ามันยังไม่หมดหรืออะไรเอ๊ะไม่นี่มันดิคูณสามใหม่คูณสามใหม่
น่าจะหมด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 แล้ว
คูณสามใหม่ดิ
เออ <laughs> อันนี้ก็คือเล็กน้อยเล็กน้อย
เอ้ยเกียร์ไหมไหนไหนบอกหมดแล้ววะ
แต่มันมีบัฟระยะขึ้นมา
เออแสดงว่ายังไม่หมดเลยเอ้ยปิด
อ่ะมา
auto activate ก่อนอันนี้เปิด auto activate ไว้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เปิดเลยครับ
อ่า อันนี้กลับมา damage ปกติใช่ปะ
มาเราจะเป็นปกติละเรียบร้อย
กด buff เอ้ยเนี่ย887 ล้าน
อุ้ย 887 ล้านครับผมค่อนข้างจะเบมสปอตเลยทีเดียวสำหรับอันนี้นะครับ
buff 300 เปอร์
<laughs> มาเดี๋ยวแคปไว้ตั้งเป็น
DPS อยู่ที่73ล้านเกือบ74ล้านเลย DPS อันเนี้ยเกือบ 74 ล้าน
วัวสุดโกงนะครับมาโอเคคลิปนี้ก็รีวิวเท่านี้เลยนะครับผมก็กดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผมขอบคุณที่มารีวิวครับผมก็ ไปเข้า clan Lighting Star ได้นะครับ
<laughs>
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไม่ช้าก็เร็วนะ